กราบสบายดีอีกรอบเด้อจ้าพี่น้อง สบายดีตอนเช้าจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่น้องบอยอีกรอบเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ย เว้าถืกเว้าผิดพี่น้อง มาแต่ตลาด ป้าบัวจัดของจัดเครื่องยังบ่ทันได้แล้วจ้อย ลุงพรโทรมา เกิดอิหยังขึ้นกับลุงพรอยู่ในป่าพี่น้อง ตามไปเบิ่งนำกัน ลุงพรบอกมาด่วน มาด่วนพี่น้อง โอ้ย ป้าบัวแล่นแทบตายนี่ ไปจ้ะ ไป เข้าป่า เข้าไปเบิ่งลุงพรนำกันไป เพิ่นเป็นหยัง เพิ่นได้หยัง เพิ่นเห็นหยังบ่ หรือแนวใดนี่ล่ะ ไป ไปจ้ะพี่น้อง ไป โอ้ย ตาย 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 เมื่อยเด้ เมื่อยเด้ ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดป่าแล้ว ลุงพร อยู่ไส
โอ้ย ขะน้อย
โอ้ย เมื่อยเด้ หอบเด้ เฒ่าเอ้ย เจ้าเป็นอีหยัง
ดีใจละจ้า นี่ตีนนั่นนะน่ะ
ปี๊บ ปี๊บ พี่น้อง อย่าว่าป้าบัวดัดจริตเด้อ ป้าบัวสิปี๊บแฮงๆ มันเกิดอีหยังขึ้นจำพอลุงพรจั่งอำป้าบัวเบิ่งแน่ บอกมาด่วน มาด่วน โอ้ย สิบอกว่าพ้อเห็ดก็บ่บอกเด้พี่น้อง มาด่วน มาด่วน โอ้ย ตาย ตายแล้ว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เอาเสียมนี่ ป้าบัวก็แบกเสียมแล่นโลดพี่น้อง นึกว่าเพิ่นเป็นอีหยัง โอ้ย ตาย โอ้ย ตาย อย่าเพิ่ง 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 โอ้ย ตายพี่น้อง ตาย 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 เห็ดปวก เห็ดปวกคือมาออกยามนี้อันนี้ ตาย บ้านเมืองเขาเซาออก เพิ่นพัดมาออกบัดนี้ โอ้ย สะออนเด้ ใช่ อยู่ไสนี่
อันดอกหนึ่ง มีแต่เท่านี้นะ
โอ้ย แสดงว่าเพิ่น หม่องเพิ่นบ่ทันได้ออก เพิ่นสิออกได้นี่นะ หาเฒ่า อย่าเพิ่ง ปาด ให้ข้อยเก็บเป็นหยัง
เก็บเลยมา
มา เจ้ามา เอา เจ้ามาเป็นมือกล้องมา ป้าบัวเหลือใจ ป้าบัวสิเก็บเองพี่น้องมา
ถ้าเสียมบ่ เออ มี
สิได้เซาเมื่อย โอ้ย อย่าแคบเด้ เฒ่า
แคบเอาเลยแม่
มึงข้อยสิแคบเอาก่อน พี่น้องขอแคบก่อนเด้อ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ป้าบัวสะออนแฮง อันนี้คือจูมจ้ะ โอ้ โอ้ สั่นโดยๆ เอาหม่องใดหนอ โอ้ย ดอกเพิ่น ดอกเพิ่นพี่น้อง ดอกเพิ่น ดอกเพิ่น หม่องใดจูมก็ใหญ่อีหลีเนาะ
อย่าเหยียบเห็ดปวกพ่อนะ เนี่ยไป
เห็ดปวกหยังคือดอกใหญ่แท้เฮ้ย
จักละ
พี่น้อง เบิ่งแหน่
เห็ดปวกแรง
เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่
พาเก็บได้ไปเบิ่งหมู่เฮาเก็บกับบ่าวเอื้อน เห็ดปวกตัวนี้
โอ้ ไป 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 มา ป้าบัวสิเป็นมือกล้องพี่น้อง เออ ป้าบัวสิเป็นมือเก็บ บ่แม่น <laughs> เว้าผิดเว้าถูก ดีใจตื่นเต้น โอ้ย ทั้งตกใจ มา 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 ยืนขึ้นลุง ยืนขึ้นลุง เห็นอยู่บ่
สบายดีเด้อพี่น้อง มาแต่ตลาดกับมานคือเก่าละ
ป้าบัวก็กำลังจัดเตรียมอันเครื่องของที่มาแต่ตลาดให้แหละพี่น้อง เมี่ยน แล้วก็กำลังสิ
ป้าบัวเอาเลย
สิตุ๋นน้ำเผอ น้ำก๋วยเตี๋ยวหั่นแหละจ้ะ
เป็นแต่กระตาน้อยไปแหละพี่น้อง
ป้าบัวบ่ใจเย็นคือลุงพรเด้อจ้ะ
เอาเลย เอาเลย ตามสบาย ตามสบาย ลุงพรสิเป็นมือกล้องให้พี่น้องเอ้ย คนหมานเขาบ่เก็บดอกส่วนหลายนะ เป็นมือกล้อง
มาใกล้ๆ แหน่เด้อเฒ่าเอ้ย
โอ้ย ป้าบัวเฮ็ด
ให้เห็นป้าบัวตอน
บึดจ้ำ บึดจ้ำบึดเลย
ให้เห็นทั้งหัวทั้งหางเลยเด้อตอนป้าบัวนั่งเก็บนี่
เอาแต่หัวก็พอแล้ว พุ้น เห็นทั้งดิ่งพุ้น
นี่เห็นบ่ เห็นตีนนำพร้อมนี่
เออ เห็น เห็น เห็นพี่น้อง เห็นอยู่เนาะพี่น้อง งามขนาดพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตก
งามอีหลี งามอีหลีเห็ดนี่ นี่ มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้
ๆ เบิ่งใกล้
ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ นี่ ป๊าด จุ่มเพิ่น จุ่มเพิ่นนี่ นี่ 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 โอ้ นี่ นี่ พี่น้องนี่ งามแท้
โอ้ย พี่ดอกนี่แฮงกะใหญ่เฒ่า นี่ ปุปิอยู่นี่
แล้วใจดี โอ้ย ดีใจดี
ป้าบัวดีใจ ลุงพรเป็นคนเห็นป้าบัวดีใจ
จากที่ตกใจนะ คิดแบบอิหยัง อู้ ลุงพรน่ะก็อำป้าบัวได้พี่น้องเอ้ย
เออ ดอกใหญ่แต่พี่น้อง
ลุงพรน่ะอำป้าบัวมาด่วน มาด่วนว่ะ
อยู่นี่สองดอกมันหักเฒ่าเลยอยู่นี่ บ่เอากะอย่าไปเฮ็ดเชื้อมัน เอาแต่ตัวมันเอาได้ ปะไว้ดอก ตัวบ่เป็นตาเอา
โอ้ย นี่จุ่ม
เอ้ย มันดินมันแห้ง ดิน โอ้ กระแดง ใบมันเก็บเอาในเด้อ ใบมัน
ไผสิคิดว่าเพิ่นสิออกเนาะ
ใบมันปลิวไปเก็บเอานะ เออ เก็บเอาโลด
ไผสิคิดว่าเห็ดปวกสิออก พี่น้องเบิ่งแน่นี่
โอ้ มีแต่ดอกงาม ฝนบ่ตก โอ้ย มันออกในนี่ให้กะคักแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาเข้าไปเฒ่าเอ้ย โอ้ งามแท้ๆ
ชำนาป้าบัว
เห็ดกะงาม คนกะงาม พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตาย ตาย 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 ตายไล่ตาย ไล่ตาย ไล่ตาย บาดนี้ โชคสองชั้นเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย เลขบ่ถืก แต่ถืกลูกพ่อน้องบอยย่องนี่เว้ย ถือว่าถืกเลขแล้วนะ
แมงอันนั้นกินนะ บ้งกินได้นะ มันขาด
โอ้ย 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 หลุดมือ
ไปเคลียร์ออกไปแล้ว เอา พี่ๆ เถอะพี่ เออ นั่น
พี่น้อง พี่น้อง
เห็ด ป้าบัวเห็ด โอ้ ดอกใหญ่พี่น้อง หมด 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 ไป ผู้ได้ดอก ผู้ดอกเดียว เอาโลด ดอกเดียวกัน
เบิ่งดีแล้วบ่เฒ่า เบิ่งดีแล้วบ่
เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้ว เลาะ
อิหยังจะได้แบบนั้นน่ะ ใบตองเงื้ออยู่น่ะ
บ่มีหยัง บ่มีหยัง ไปพุ้น ไปดอกจูมพุ้น นำป้าบัวไปพี่น้อง นี่
โอ้ยพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง ป้าบัวบ่สิมาพิลี่พิไลคือลุงพรเด้อจ้า เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เห็ดปวกจุ่มๆ พี่น้องจ๋า
ขอโทษพี่น้องเอ้ย
ไปๆๆ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เคิ่งกะต่าแล้วจ้า
เคิ่งกะต่าเลยพี่น้อง
พอดีงาม พอดีงาม
โอ้ย เอาติดตามเบิ่งป้าบัวกับลุงพรอีกว่าสิหมานอีกบ่ สิพ้อหมู่ใหม่อีกบ่จักหน่อย
โอ้ย
มาเจอเห็ดหยังอีกบาดนี่ป้าบัว
แนมมาคือว่าดีใจเบิด คือว่าแม่นเห็ดปวก โอ้ยพี่น้อง
เห็ดเพ็กพี่น้อง
เห็ดเพ็ก เห็ดเพ็ก
แซ่บคือกันนี่พี่น้อง
แกงใส่หน่อไม้แซ่บๆ พี่น้อง เพิ่นเกิดอยู่ในอันตอเพ็กเลยเอิ้นว่าเห็ดเพ็ก โอ้ย ความเพิ่นแห้ง อุ้ยตาย
โอ้ย ทับเข้าไปเลยป้าบัว
ความเพิ่นแห้งพี่น้องเอ้ย นี่
ได้อยู่บ่นะ
เห็ดเพ็กเคยเห็นบ่ เคยได้กินบ่พี่น้อง
แซ่บเด้พี่น้อง
เพิ่นเกิดอยู่ในตอเพ็กนี่ ตอโจดน่ะนะพี่น้อง
กอโจด กอเพ็ก มันตายแล้วเพิ่นเกิดเนาะ ไปตามป้าบัวไปอีก ป้าบัวเอ้ย ป้าบัว พ้อแล้วพี่น้อง นี่ๆๆ ฮ้องป้าบัวก่อน โอ้ย
ยัง
มา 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 พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว
ไส
นี่ๆๆ โอ้ย พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่นี่
จิกกึย
ลุงพรปัดจนล้มดอกหนึ่ง
เป็นแนวใด อุ้ย ว่ามันเหยียบจังพี่บ่
เบิ่งดิ
โอ้ย พี่น้อง
ลุงพรปัดจนดอกหนึ่ง มันแห้งกะดอก
แห้งแท้
มันเลยจังหาเทิบๆ แต่นั่น
โอ้ย โอ้ย
ลุงพรปัดน่ะหักเลยพี่น้อง <laughs> ดอกหนึ่ง
โอ้ย ไปบ่
เห็นอยู่ นี่จะเบิ่ง
มาดู เห็นบ่ แคป
เห็น เห็น เห็น
กลับมาไกลๆ ดู มาไกลๆ เซิงๆ หน้าจอเลยเด้อ มองต่ำๆ ไม่เห็นตีนมัน เห็นบ่ตีน
เห็นแต่บ่เห็นคน
อย่ามัน
เห็นเห็ดเนาะ เอา
เอาพี่ก่อน
ใช่
เอาพี่ก่อนเฒ่า
เทิงก่อนบ่ เห็ด เห็ด
โอ้ย พี่น้อง หมู่ที่สอง แต่ว่าบ่ใหญ่เนาะ เบิ่งนี่ เพิ่นแห้งพี่น้อง นี่
ดอกสั่นตะกุดอยู่
ดอกสั่นตะปุดอยู่
ใหญ่เนาะ
แต่ว่างามขนาดนี้
งาม งามอีหลี ป้าบัวเป็นไง เอ้า เฮ็ดป้าบัว เบิ่งป้าบัวที่เนาะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมือกล้องให้เพิ่น เพิ่นจะเก็บ เพิ่นวางก้อน เพิ่นบ่ได้เก็บจัก
หลายงวดแล้วบ่ได้เก็บจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
ให้แต่พ่อน้องบอยเก็บ
ป้าบัวคันแข้ว คันแข้วอยู่
เพิ่นเฮ็ดเอง
โอ้ย เบิดแล้วบ่ จะเก็บอีกเด้
มันเห็นแล้วนะพี่น้อง
ว่าจะมีบ่พี่น้อง
เอาหาเบิ่งอีก มันออกไปทางใด
กอไผ่นี่เด้ซะ
บ่ทันได้ไปเด้ เขาก็มานี่แหละ
ไปเด้อ หาเบิ่งอีก หาเบิ่งอีก เอาถุงไว้ ถุงไว้
มันออกนี่พี่น้อง ป่าน้อยๆ
น้ำหมู่นี่เด้ เบิ่งดูก่อน เฮ้ย
เอาเบิ่งพ่อน้องบอยสิเถาะหาเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง ได้จังเบิ่งนำกัน หาเห็ดเมื่อยแล้วมานั่งก้นจิหล่ออีกพี่น้องเอ้ย บาด
เห็นจิหล่อก็อยากขุด เห็ดก็อยากหา สะออนจิหล่อเพิ่นโตอ้วนพี่น้อง ขุดไปซะก่อน
หลายๆ เติบเฮ้ยจ้ะ พอสอง
ขุดจิหล่อก่อน จังเลาะต่อ
เลาะอวยเมือเนาะ บ่เห็นกะ
แน่ ยังหลายหม่องหาอยู่ บ่แน่เด้
มันก็ออกแต่หม่องชุ่มไหนมันก็ได้
แม่นเพิ่นยืนถ่าเฮาลอกล่อนอยู่บ่ เนาะพี่น้อง มึงแน่จิหล่อนี่นะ สะออน เพิ่นโตอ้วนโตใหญ่โต มึงแน่พอ
ปิดคาเลยให้ลงส่งเด้อ
ไปก่อน ตัวนี้คือจังแม่นอยู่บ่ ฮูเพิ่น อุ้ย เขาหักไม้
ยังเดียวช่องฮูบ่ได้ โอ้ หางไม้
แต่เก่าเนาะ เห็ดออกแล้วไปตลาดแล้วเห็นเพิ่นไปขาย อันนี้บ่คิดบ่ฝันเลยเนาะ บ่คิดบ่ฝันว่าเห็ดสิออก บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
ยังไปอยู่ดีดี
แต่ก็ขุดแล้วขุดแหละ
นำ
นำบ่ถอยแล้ว ตาย
ยังลงไปที่นี่ที่นี่อยู่พี่น้อง
<laughs> เบิ่งกันนะ เป็นโตแบบใดเดี๋ยวนี้ โอ้ มาแล้ว โอ้ อ้วนแท้ๆ พวก อ้าย จักมื้อชวนลุงพรมาขุดใหม่ก่อน แถวนี้ จิหล่อตั้งอ้วน เฉพาะแถวนี้นะอ้วนคักอ้วนแน่ ไป เลาะต่อ เลาะไปอีกก่อนพี่น้อง เทื่อพ้อเทื่อมานอีก ไป ไป ไป
มา ป้าบัว โอ้ย ลอดฮั้วเขาเจ้ามาบัดนี้ ระวังเด้อ หนามเกาะเด้อเฒ่าเอ้ย ลอดออกมาแล้วหูหายบ่เป็นได้ ข้ามห้วยมาคือเก่า หม่องอันเด้ หม่องอันพ่อน้องบอยกับเจซีกับเขาอันลิโอมาก้นจิหล่อทางนี้พี่น้อง
ไปส่องในไสก็คือสิมีพี่น้องเอ้ย
เป็นแนวใด มีบ่
เมื่อยแหละ ก็ได้กะหมานส่ำเห็น
นั่น จุ่ม
หมานหน้าแล้ง หมานอันหยังเกาะ ดินแห้งๆ นี่ล่ะพี่น้อง
หมานดินแห้ง
หมานดินแห้งๆ นี่ล่ะ หมานแบบฝนบ่ตก หมานแบบบ่คิดบ่ฝัน อีหลี บ่ได้คิดอีหลีพี่น้องเอ้ย ไป อวยกลับตัวเฮาก็ได้ บ่แม่นงูกินปลาข่อนเบิดเลยบ่
ไปเบิ่งปลาข่อนบ่บัดนี้
ไปหาเลาะส่องๆ หมดแล้วก็ขึ้นไปหากินข้าวเช้าซะก่อนพี่น้อง เพราะว่ามาแต่ตลาดยังบ่ทันได้กินหยังเลย แล่นอย่างเดียวป้าบัวมื้อนี้
พ่อน้องบอยก็มาย่างมาเบิ่งซื่อๆ ได้ยินเขาเจ้าเว้าทางข้างบ้านดอก เขาเจ้าเขาได้เก็บเห็ดว่าซั่น มาก็บ่ได้คิดได้ฝันดอก มาส่องว่า
เห็นอีหลี
เห็นอีหลี
เห็นอีหลี มีอีหลี
เขาว่าพ้ออีหลีพี่น้อง
กลับบ้านกันพี่น้อง ไป ส่ำนี้ก็ได้ กลับบ้านก่อนแหละ ถือว่าโชคดีที่สุด
ได้หลายเติบแล้วนี่พี่น้องนี่
โอ้ ได้แกงบักใหญ่หนึ่ง ยังงามๆ หนึ่ง เห็ดกับมึงเนี่ยพี่น้อง ยังจุ่มๆ
เห็ดฝนบ่ตกห้ำเนาะ คักแล้ว คักแล้ว
มาจ้า อำลาพาจากแล้วจ้า พบพ้อป้าบัวกับลุงพรในคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ไปแล้ว สบายดี
สบายดี